ลาวแตก3ตัวตรงกรีดมากแม่ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยต่อเลขธูปปู่เลยค่ะจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขธูปปู่ เลขธูปปู่ใครพร้อมแล้วกดแชร์และดันเลข1ขึ้นมาให้เลยครับผม สวัสดี 6,200 คนดู เดี๋ยวหาว่าตอแหลค่ะลาวแตก3ตัวตรงจริงๆ ลาวแตก3ตัวตรงค่ะ5556ตัวเน้นด้วยค่ะ56ตัวเน้นด้วยค่ะ56 3ตัวตรงลาวค่ะต่อเลขธูปปู่ค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะต่อเลขธูปปู่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะต่อเลขธูปปู่ค่ะ ใครอยากได้เลขธูปปู่เข้ามาแล้วแชร์ให้ถึง 10,000 คนค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะเดี๋ยวต่อเลขธูปปู่ให้ค่ะ ต่อรัฐบาลไทยให้เลยค่ะ ต่อรัฐบาลไทยเลขธูปปู่ให้เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะลูกค้าขอคนละ1แชร์ค่ะ ขอคนละ1แชร์เดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยเลขธูปปู่ให้เลยค่ะ โคตรปังค่ะลาว3ตัวตรงๆค่ะ ให้9556 9556 9556ออก4556สายรูดบนล่าง56ตัวเน้นด้วยค่ะ56ตัวเน้นตรงๆเลย สุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดแล้ว สวัสดี 6,600 6,700 คนดูเพจหลักเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดี868 คนดูเพจสำรองเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดี 1,000 คนดูเพจสำรองค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดี 6,900 คนดูเพจหลักเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวต่อเลขธูปปู่ให้ปังๆเลยค่ะเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้ปังๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้ปังๆเลยค่ะสวัสดี 7,000 คนเพจหลักค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเพจสำรอง 1,400 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้แบบโคตรปังเลยค่ะ เดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้แบบโคตรปังไปเลยแม่ รัฐบาลไทยเอาแบบ ปังแบบ บุริเย่ไปเลย หัวใจห้องดังว่าโดดดีดง มา สวัสดีเพจสำรอง 2,000 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเพจหลัก 7,400 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งไปให้เลยค่ะ เดี๋ยวอีหนึ่งไปให้เลยค่ะ เดี๋ยวอีหนึ่งไปให้เลยค่ะวันนี้เลขธูปปู่ค่ะ ใครอยากได้เลขธูปปู่เข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะ บอกเลยค่าน้ำใจไม่เอาค่าน้ำชาไม่เอาค่ากาแฟไม่เอาค่ะ อ่ะ สวัสดีเพจหลัก 8,200 คนดูสวัสดีเพจสำรองนะคะ2,300 คนดู เพจหลัก 8,300 คนดูเพจสำรอง 2,400 คนดู 5563 ตัวตรงๆ ความมั่นหน้านี้ แป๊บนึงนะทุกคน เลขธูปปู่เต็มตัวเลยครับ สวัสดีเพจสำรอง 3,100 คนดูนะคะสวัสดีเพจหลัก 8,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจหลักขอสัก 10,000 คนนะคะเพจสำรองขอสัก 5,000 คนได้ไหมคะ จะถึงไหมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ถึงก็ให้เหมือนเดิมนะคะไม่ถึงก็ให้เหมือนเดิมลาวพัฒนาวันนี้โคตรปังเลยค่ะ3ตัวตรงๆค่ะ56ตัวเน้นเลยค่ะ3ตัวตรงๆค่ะ9556หูกรี๊ดมากเลยอะ สะใจเวอร์วังอลังการ ลูกค้าขาหนึ่งบอกแล้วค่ะ ความปังมงต้องลงที่เรา สวัสดีเพจหลัก 8,900 คนดูนะคะเพจสำรอง 3,100 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะหนึ่งต่อที่รัฐบาลไทยให้นะคะ หนึ่งต่อที่รัฐบาลไทยให้นะคะ ฟันให้1ตัวเหมือนเดิมค่ะ งวดที่แล้ว1ฟัน7ไป งวดที่แล้ว1ฟัน7ไปนะคะหลายคนก็ได้จากวิ่ง7รูด7เนาะใครเป็นสายวิ่งสายรูดนะคะสวัสดีเพจสำรอง 4,000 คนสวัสดีเพจหลัก 1,500 คนรางวัลเลขท้าย3ตัวอยู่นะงวดที่แล้วอ่ะงวดนี้ขอมาเป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วกันนะคะปู่คะ งวดนี้ขอมาเป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วกันนะคะล่างแมวขอเป็นบนได้ไหมคะปู่ <laughs> ขอความเมตตากับปู่ อ่ะทุกคนคะใครอยากเข้ากลุ่มนะคะหนึ่งขอเปิดให้บูชาของ10 นาทีนะคะ และหนึ่งก็จะให้แนวทางเลยเพราะตอนนี้ทีมงานกำลังรันแนวทางลงให้ในกลุ่มสมาชิก VIP อยู่นะคะ ขออนุญาตให้แคปรัฐบาลไทยนะคะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วนะคะใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกด4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะ ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วกดเลข4มาค่ะหน้าที่หนึ่งคือให้ค่ะ ซื้อได้ไม่ได้ซื้อทันไม่ทันหนึ่งไม่รู้หน้าที่หนึ่งคือให้ ในกลุ่ม VIP ได้ไปแล้วคุณต้องซื้อทันคุณต้องซื้อก่อนค่ะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่ม VIP แล้วคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้นี่หนึ่งว่าไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งลงทุกกลุ่มพร้อมกันค่ะ พฤศจิกายน 2564 ขอให้เป็นงวดที่เฮงที่ปังที่หมานสำหรับทุกคน หนึ่งวนรอบสุดท้ายก่อนทำการปิดไลฟ์สดนะคะอยากเข้ากลุ่มอยากได้แนวทางอยากเฮงอยากปังอยากหมานทำยังไง บูชาของค่ะแล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม